ขอขอบคุณท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม รับฟัง และสนับสนุน Lao_Hai Fang ครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะดูโฆษณาให้เราด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ต่อยอดและนำเรื่องราวต่างๆ มาเล่าให้ฟังต่อไปครับ ขอบคุณครับ ท่านผู้ชมทราบกันไหมล่ะครับ ว่าความรักชาติของคนไทยนี้นั้น เมื่อใดก็ตามที่มีเรื่องราวเข้ามากระทบต่อชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ และประชาชนไทยแล้วล่ะก็ คนไทยก็จะรักและสามัคคีกันอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ เราจะลืมความขัดแย้งระหว่างคนไทยด้วยกันเอง เพื่อมาจับมือกัน และออกมาต่อสู้เพื่อแผ่นดินของเราเสมอครับ และในปัจจุบันนี้ก็เช่นกัน จากเรื่องยุ่งๆ ที่ปราสาทตาเมือนธมของไทย ที่ได้เกิดการกระทบกระทั่งกันระหว่างทหารไทยและเขมร ซึ่งทหารเขมรนั้นเป็นผู้ที่ไม่มีสิทธิ์ที่จะขึ้นมาเหยียบบนผืนแผ่นดินไทยเลยด้วยซ้ำนั้น ก็ได้มีคนไทยมากมายเลยทีเดียวนะครับ จากทั่วทุกสารทิศที่ได้มีการเข้าไปให้กำลังใจทั้งในเพจและในพื้นที่ และก็พร้อมกับนำของกินของใช้ไปให้กับพี่น้องทหารไทย ที่เฝ้าปกบ้านป้องเมืองในพื้นที่นั้นอย่างที่เราเห็นกันนั่นแหละครับ และก่อนที่จะเข้าไปที่ปราสาทตาเมือนธม ท่านผู้ชมสงสัยกันไหมล่ะครับ ที่ได้มีการไปกราบสักการะที่อนุสาวรีย์ของพระยาสุรินทร์ภักดีศรีจางวาง ซึ่งท่านก็ได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการปกป้องแผ่นดินถิ่นนี้อีกด้วย ซึ่งอนุสาวรีย์ของท่านอยู่ในจังหวัดสุรินทร์นะครับ และพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางท่านนี้เป็นใคร ทำไมถึงได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการปกป้องแผ่นดินกันล่ะครับ ซึ่งคลิปนี้นั้นเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง หรือปุม ท่านเป็นเจ้าเมืองประทายสมัน หรือเมืองสุรินทร์ในปัจจุบันนี้แหละครับ ซึ่งท่านนั้นเป็นท่านแรกที่เป็นผู้วางรากฐานในการก่อตั้งเมืองสุรินทร์ในสมัยอยุธยาครับ ซึ่งในสมัยนั้นก็ได้มีชาวพื้นเมืองกลุ่มหนึ่งที่เรียกตัวเองว่าส่วย หรือกวย หรือกุย ได้อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานในบริเวณปริมณฑลของเทือกเขาพนมดงรัก ซึ่งกลุ่มชนเหล่านี้นั้นได้มีทักษะและความสามารถในด้านวิชาคชศาสตร์ ซึ่งก็เป็นวิชาที่ว่าด้วยการจับช้างให้ตรงกับตามลักษณะคชลักษณ์ ที่เป็นกลุ่มชนที่มีความรู้ความสามารถในการจับช้างป่ามาเลี้ยงไว้ใช้งาน ซึ่งมาตั้งถิ่นฐานอยู่ด้วยกันในเขตจังหวัดสุรินทร์ครับ จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งนะครับ ในปีพ.ศ. 2302 ก็ด้วยเหตุที่มีช้างเผือกได้แตกโขลงออกจากเพนียดหลวงของกรุงศรีอยุธยา แล้วเข้ามาทางป่าฝั่งตะวันออกไกลจากเมืองนครราชสีมา ซึ่งนั่นก็แน่นอนแหละครับ ว่าความดุร้ายของช้างนั้นมันมีมหาศาล และก็บวกกับแรงของช้าง ซึ่งก็สามารถที่จะฆ่าชีวิตผู้คนได้ จึงทำให้สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 3 หรือสมเด็จพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์แห่งกรุงศรีอยุธยา หรือที่เรารู้จักกันก็คือพระเจ้าเอกทัตนั่นแหละครับ ที่ได้ทรงโปรดเกล้าให้มีการล้อมจับช้างเผือกเอาไว้ให้ได้ และเซียงปุมก็ประสบความสำเร็จในการติดตามช้างเผือกเชือกนั้นนะครับ แล้วก็ได้นำกลับมาถวายพระเจ้าเอกทัตได้ จึงเป็นที่พอพระทัยเป็นอย่างมาก ดังนั้นเสียงปุมจึงได้รับการโปรดเกล้าให้เป็นหลวงสุรินทร์ภักดี ให้ไปปกครองหมู่บ้านเดิม แล้วก็ขึ้นตรงต่อเมืองพิมายครับ ต่อมาในปีพ.ศ. 2321 ซึ่งก็ตรงกับสมัยกรุงธนบุรี หลวงสุรินทร์ภักดีนั้นก็ได้เข้าร่วมกับกองทัพของสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก และเจ้าพระยาสุรศรีที่ยกไปตีเวียงจันทร์และปราบจราจน ซึ่งในปีพ.ศ. 2324 นั้น ก็ได้มีการปราบจราจนและก็ได้รับชัยชนะถึง2ครั้งครับ และหลังจากนั้นก็ได้มีเหตุการณ์ที่ทำให้หลวงสุรินทร์ภักดีได้มีความดีความชอบเพิ่มขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ เมื่อตอนที่เขมรได้เกิดการจราจน และก็มีกลุ่มคนเขมรบางกลุ่มได้อพยพเข้ามายังฝั่งเมืองสุรินทร์ซึ่งในตอนนั้นที่มีชื่อเดิมว่าปะทายสมัน หลวงสุรินทร์ภักดีก็ได้ยกกองทัพเข้าปราบปรามจนสำเร็จราบคาบ จนทำให้บ้านเมืองที่กำลังจราจนอยู่ในขณะนั้นได้สงบลงนั่นเองครับ ซึ่งสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจึงได้ปูนบำเหน็จและเลื่อนบรรดาศักดิ์ให้เป็นพระยาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวางครับ ต่อมาในปีพ.ศ. 2329 ซึ่งก็ตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 แห่งราชวงศ์จักรี พระองค์ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เปลี่ยนชื่อเมืองปะทายสมันไปเป็นเมืองสุรินทร์ตามสร้อยบรรดาศักดิ์ของเจ้าเมืองนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาครับ และในเวลาต่อมาในปีพ.ศ. 2451 เมืองสุรินทร์แห่งนี้ก็ได้จัดตั้งให้เป็นจังหวัดสุรินทร์ตามการปรับปรุงรูปแบบการปกครองครับ ต่อมาในปีพ.ศ. 2511 จึงได้มีการสร้างอนุสาวรีย์ของพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางหรือปุมขึ้นมาครับ เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานเพื่อระลึกถึงบุคคลสำคัญอย่างยิ่งในประวัติศาสตร์ของเมืองสุรินทร์ก็เนื่องมาจากท่านเป็นผู้ที่วางรากฐานการก่อตั้งเมืองสุรินทร์ครับ อนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางปุมนั้น ก็ตั้งอยู่ตรงทางเข้าเมืองสุรินทร์ทางด้านใต้ ซึ่งแต่เดิมนั้นเคยเป็นกำแพงเมืองชั้นในของตัวเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ ซึ่งอนุสาวรีย์ก็เป็นรูปหล่อทองเหลืองลมดำสูงประมาณ2 เมตร 20 เซนติเมตร มือขวาถือของง้าวที่แสดงถึงความเก่งกล้าสามารถของท่านในการบังคับช้างศึก และเป็นเครื่องที่แสดงว่าสุรินทร์เป็นเมืองช้างมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ โดยมีการสะพายดาบคู่อยู่บนหลัง ซึ่งก็แสดงถึงความเป็นนักรบ ความกล้าหาญ ความเป็นคุณสมบัติที่ตกทอด เป็นมรดกของคนสุรินทร์ เป็นวีรบุรุษที่เป็นกำลังสำคัญในการปกครองเมือง เป็นผู้ซึ่งมีความสามารถทางด้านการปกครอง เป็นเจ้าเมืองผู้ก่อตั้งเมืองสุรินทร์ครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงบุคคลธรรมดา เป็นเพียงแค่หัวหน้ากลุ่มที่เดินทางเข้ามาในแผ่นดินนี้ แต่ท่านก็มีความจงรักภักดีต่อแผ่นดินที่อยู่อาศัย ท่านเป็นคนไทยพื้นเมือง แต่ด้วยความสามารถและความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ต่อแผ่นดิน จึงส่งผลให้ท่านได้กลายไปเป็นเจ้าเมืองสุรินทร์ในที่สุดนั่นเองครับ พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนั้น ท่านเป็นเจ้าเมืองผู้ซึ่งเป็นที่รักของประชาราษฎร์และยังคงระลึกถึงอยู่ในจิตใจเสมอมา จึงได้มีการสร้างอนุสาวรีย์ของพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางขึ้น เพื่อเป็นเกียรติยศให้กับท่านเจ้าเมือง ที่เป็นวีรบุรุษนักรบผู้ก่อตั้งและปกครองบ้านเมืองอยู่ตลอดมาครับ ซึ่งทางด้านหน้าของอนุสาวรีย์ได้สร้างขึ้นเป็นงาช้างคู่ เพื่อแสดงให้เห็นว่าท่านมีประวัติความเป็นมากับช้างนั่นเอง ซึ่งพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางหรือปูม ซึ่งท่านก็ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการปกป้องแผ่นดิน ก็ด้วยเหตุผลที่สำคัญหลายประการด้วยกันครับ ที่เชื่อมโยงกับบทบาทและคุณความดีของท่าน ซึ่งท่านในฐานะเจ้าเมืองสุรินทร์คนแรก ท่านมีหน้าที่และความรับผิดชอบโดยตรง ในการดูแลรักษาและปกป้องอาณาเขตที่ท่านปกครองครับ และท่านก็ยังมีความสามารถในการบังคับช้างศึก ซึ่งช้างศึกนั้นก็เป็นกำลังสำคัญในการทำสงครามในสมัยโบราณ ความสามารถในการบังคับช้างศึกของท่าน ก็แสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำทางทหาร และความพร้อมในการปกป้องบ้านเมืองจากการถูกรุกรานอีกด้วยล่ะครับ และด้วยความเป็นนักรบที่กล้าหาญในการปกบ้านป้องเมือง เพื่อรักษาแผ่นดินนี้เอาไว้ของท่าน จากกรณีที่ท่านได้เข้ามาปราบปรามกลุ่มคนเขมรที่เข้ามาก่อการจลาจลในสมัยพระเจ้าตากสินมหาราชนั่นแหละครับ จนท่านได้โปรดเกล้าให้เป็นพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง และก็อาจจะด้วยเหตุการณ์ในครั้งนี้นั่นแหละครับ ที่มันได้คล้ายคลึงกับที่เขมรได้กระทำอยู่ในปัจจุบัน ก็คือมีการมายั่วยุ มีการมาสร้างสถานการณ์ทุกรูปแบบ ซึ่งมันก็คล้ายคลึงและก็ตรงกับที่สมัยท่านได้เจอ ท่านจึงได้กลายเป็นสัญลักษณ์ในการปกบ้านป้องเมือง ปกป้องแผ่นดินในแถบนี้ทั้งหมดก็เป็นไปได้ครับ ซึ่งการที่อนุสาวรีย์ของท่านได้สร้างเป็นรูปนักรบสะพายดาบคู่ ก็ย่อมสื่อถึงความกล้าหาญและความเด็ดเดี่ยวในการต่อสู้เพื่อรักษาแผ่นดินนั่นเอง ซึ่งอนุสาวรีย์ที่สง่างาม และท่าทางที่แสดงถึงความเด็ดเดี่ยวของท่านนั้น ก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของความเข้มแข็ง และความมุ่งมั่นในการปกป้องรักษาแผ่นดินของคนในภูมิภาคแถบนี้ครับ และก็อาจจะด้วยเหตุผลเหล่านี้นั่นเอง ที่ทำให้พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง หรือปุม จึงได้รับการยกย่องและถูกจดจำในสถานะสัญลักษณ์ของการปกป้องแผ่นดิน เป็นบุคคลสำคัญที่ชาวสุรินทร์และคนไทยทั่วไป มีความเคารพและรำลึกถึงคุณงามความดีในการสร้างชาติและรักษาแผ่นดินสืบต่อกันมาครับ และนี่แหละครับ คือบรรพชนของไทย คือวีรบุรุษของแผ่นดินอีกท่านหนึ่งครับ และท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านล่ะครับ มีความคิดเห็นเป็นประการใดบ้าง สามารถแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก อีกทั้งดวงพระวิญญาณของพระบรมกษัตราธิราชแห่งสยามประเทศ โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน มีความสุขสมปรารถนาทุกประการ ร่ำรวยเงินทอง และมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยกันทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ